สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้ผมปลูกเมล็ดผักหวานลงในแปลงผักจริงผมปลูกก็คือหมดแล้วแหละนะเหลืออยู่ 30-40 เมล็ดแล้วนะครับผม อันนี้แปลงผักใหม่ที่ผม เตรียมการไว้นะฮะ ก็ กดลงไป 75% นะครับผมให้ฝังดินไป 75% นะฮะแล้วก็โผล่มา 25% นะฮะ ทีนี้ ตรงนี้มันจะโดนแสงแดดนะครับผม นะจะต้องเอา ใบก้ามปูนะมาโรยทับไว้ เพราะว่าถ้าโดนแสงแดดเนี่ย เมล็ดจะคายน้ำ พอเมล็ดคายน้ำเนี่ยทำให้เมล็ดมันแฟบ พอแฟบแล้วต้นที่ขึ้นมาจะไม่ต้นที่งอกมาจะไม่สมบูรณ์และอาจจะตายได้นะครับผมก็เอาใบก้ามปูโรยเพื่อ พรางแสงแดดบังแสงแดดไว้ นะครับผม นะฮะ ก็เลียนแบบหลักธรรมชาตินะครับผม แล้วก็รดน้ำ การปลูกนะผมปลูกในแนวนอนเลียนแบบธรรมชาติก็คือ เมล็ดที่ร่วงจากต้นไม้ มันจะลงในแนวนอนบางท่านก็จะปลูกเอาหัวเห็นหัวไหมครับเนี่ย ขั้วนะขั้วจุกนะให้เอาลงข้างล่างนะปราชญ์ชาวบ้านบางท่านบอกอย่างนั้นนะครับผมเพราะว่ารากจะงอกตรงนี้ ทีนี้ผมจะปลูก ในแปลงผัก นะครับผมนะฮะ อ้าวผมทดลองปลูก ในแปลงผักบุ้ง3เมล็ดนะ อันนี้ผักบุ้งมันจะพลางแสงมาให้แล้วผมไม่จำเป็นต้องเอา ใบก้ามปูมา คลุม นะครับผม นะฮะ แล้วก็รดน้ำ อันนี้ปลูกในแปลงผักบุ้ง นะครับผม ต่อไปปลูกในแปลงผัก กวางตุ้งนะ3 เม็ดเหมือนกันนะฮะ 1 2 3นะฮะ เดี๋ยวอีก15วันผมจะ มา ทดสอบให้ดูว่าเธอออกรากหรือเปล่านะ อันนี้ผมยังไม่แนะนำให้ใครทำอันนี้ผมแค่ทดลองเฉยๆว่าถ้าปลูก นะผักหวานป่าลงในแปลงผักเธอจะขึ้นหรือเปล่า นะครับผม ปกติแล้วผักหวานป่าในช่วงระยะเวลาเดือนแรกนะเธอใช้เวลาในการ ออกรากนะฮะ10 วันเริ่มออกราก15 วันรากประมาณ1 เซน20 วันราก1 นิ้ว นะ30 วันก็ราก 2-3 นิ้วละนะฮะ ผมก็ปลูกไว้3เมล็ด นะฮะ แล้วก็รดน้ำ นะฮะ ผักหวานป่าจะเริ่มงอกเป็นต้นนะในเดือนที่2หลังจากที่เธอเดือนแรกเธอใช้เวลาในการ พัฒนาออกรากลงดินเพื่อให้สะสมอาหารทั้งรากแก้วและรากแขนง นะฮะพอรากสะสมอาหารได้แล้วเนี่ยต่อไปเธอจะส่งอาหาร ขึ้นมา เลี้ยง ใบเลี้ยงลำต้นให้โผล่ขึ้นมาอันนั้นก็คือเดือนที่2นะครับผม เดี๋ยวผมก็ค่อยๆถ่ายคลิปให้ดู15วันวันที่15วัน15 30 45 15วันครั้งนะครับผม ดูว่าการปลูกผักหวานป่าในแปลงผักเนี่ย จะได้ผลหรือเปล่า นะครับผมจริงๆตามข้างล่างเนี่ยผมก็ปลูกอันนี้ด้านล่างเนี่ยผมก็ปลูกไว้แล้วผมเอาดินใบก้ามปูมา ทำเป็นโคกนูนเป็นหลังเตาขึ้นมานะแล้วก็ผม ปลูกเมล็ดผักหวานป่าลงไปแล้วนะฮะ แล้วก็เอาใบก้ามปูปิดไว้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการทดลองเฉยๆนะครับผมนะ ผักหวานป่าเนี่ยปลูกยากนะพอปลูกแล้วเนี่ยกินกันไปอีก 40-50 ปีนะฮะเรียกว่าปลูกผักแบบ ยั่งยืน <laughs> นะครับผมไม่ต้องปลูกปีต่อปีผักบุ้งเนี่ยเดือนเดียวได้กินนะคะน้าเนี่ย2 เดือนได้กินนะ <laughs> แต่ว่าพอเธอหมดแล้วก็หมดเลยต้องปลูกใหม่นะครับผมนะฮะเช้านี้ก็สวัสดีครับผม